สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก AutoLiftTech นะครับ เราจะมารีวิวรถ New Honda City นะครับ คันนี้ติดจอ iTouch นะครับ ตรงรุ่นและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เด็ดมากนะครับสำหรับคันนี้ติดกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Data System แบบ สาม ดี นะครับ เป็น New City ที่เจ๋งมากนะครับ คันนี้มีกล้องรอบคันด้วย เราลองมาดูระบบของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Data System แบบ สาม ดี นะครับ เราลองเปิดไฟเลี้ยวขวานะฮะ นี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับเวลาเปิดไฟเลี้ยวขวาและเราสามารถเลือกวิวภาพได้ด้วยนะครับ จะมีปุ่มให้กด นี่นะครับ อันนี้เป็นมุมมองออกจากนอกรถนะครับ เราลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ นี่ สวยงามมาก นี่ฮะลูกค้าสามารถมองเห็นวิวข้างๆได้ นี่ฮะเป็นภาพแบบ สุดยอดมากเลยครับ เป็นแบบภาพเสมือนจริงนะครับ หรือจะเป็นมุมกล้องถอยหลังนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเป็นมุมแบบนี้นะครับ นี่สวยงามนะฮะ ส่วนกล้องอรอบคันนะครับ จะสามารถบันทึกได้สี่ทิศทางเลยนะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องซ้ายกล้องขวานะครับ เราลองมาดูไฟล์ภาพนะครับ สำหรับไฟล์ภาพนะครับ อันนี้นะฮะก็จะเป็นไฟล์ที่บันทึกไว้นะครับเดี๋ยวเราลองกดเล่นดูนะครับทั้งทั้งเกิด ไฟล์ภาพนะครับ สามารถเลือกดูได้ทั้งสี่มุมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นภาพสี่มุมนะครับ แล้วเราสามารถดูได้กล้องหน้าก็ได้นะครับ เลือกดูแค่เฉพาะมุมหน้านะครับ มุมหน้านะครับ มุมขวานะครับ มุมหลัง หรือ มุมซ้ายนะครับ สามารถดูไฟล์ภาพได้เลยนะฮะ ตัวนี้เจ๋งจริงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมวิวข้างหน้านะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับกล้องรอบคันนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันที่จอ iTouch บ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ Android นะฮะ เป็น ซี พี ยู Atom Quad Core นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ระบบ ก็จะมี Play Store ให้ดาวน์โหลดนะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลด JOOX YouTube Google Map หรือแอปที่ต้องการได้เลย ส่วนในตัวจอเนี่ย เรามี จี พี เอส ให้ในตัวนะครับ ก็จะมีเป็นโปรแกรม Map ออฟไลน์ให้เล่นนะ ออฟไลน์ก็คือสามารถเล่น จี พี เอส ได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Google Map นะครับ เราลองมาดูที่ไฟล์ภาพวิดีโอนะครับ นี่นะฮะลูกเล่นมีโคมนะครับ เอาไว้ให้เล่นกันนะฮะ อ่า นะครับ นี่ลองดูไฟล์ภาพนี่นะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ นี่ครับ ส่วนเรื่องเสียงนั้นนะครับ ดีกว่าเครื่องเสียงเดิมแน่นอน
ฉันมันนั้นคิดไปไกล
อ่า สวยงามนะครับ
ฉันเอง ก็ดีเกินไป
สามารถเลือกได้นะฮะ
และที่ฉัน
นี่นะครับ ระบบการระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ตัวนี้ลื่นไหลเลย นี่ โอเค ก็จบรีวิวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ AutoLiftTech Fanpage นะครับ หรือ ไลน์ at AutoLiftTech นะครับ หรือว่าจะโทรมาหาอิง ก็ได้นะครับ หรือว่าโทรหาคุณต้นคุณตั้มก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ร้านเราอยู่ซอยแฮปปี้แลนด์สายหนึ่งนะครับ ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิฮะ เป็นซอยตรงข้ามเดอะมอลล์ขับรถเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือลูกค้าจะเห็นเป็นศูนย์บริการรถยนต์ใหญ่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ